เท่ครับพัก 2 วันเองก็ลงไทยลีกนัดที่ 23 ละสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างของเท่แล้วก็ของเพื่อนร่วมทีม
ตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้ฟื้นฟูสภาพนะครับก็รู้ดีว่าเรามีเกมกลางสัปดาห์ในวันพรุ่งนี้กับ
อืม อืม
อุทัย
ครับ
เวลาทุ่มหนึ่งก็ ถือว่าพร้อมครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมีอาการล้าบ้าง แต่ว่า ก็อาจจะมี rotation บ้างบางตำแหน่งแต่ว่าเราก็ได้ฟุกกลับมาอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่
อืม อ่า
น่ายินดี เพราะว่าฟุกเองก็สำคัญกับทีม แล้วก็ความพร้อมก็ไม่น่ามีปัญหาครับพรุ่งนี้เราเล่นในบ้านด้วยก็คาดว่าน่าจะเต็มร้อยกันทุกคนครับ
อืม ครับมองยังไงกับคู่ต่อสู้อุทัยธานีนะฮะที่แบบว่าเขาชนะเรามาในเลกแรกด้วย
แน่นอนครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันไม่สามารถประมาทคู่ต่อสู้ได้ ไม่ว่าจะตอนนี้เราจะเจอใครอ่ะเราก็ต้องโฟกัสทีมเราเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ยิ่งเราเล่นในบ้านด้วยแน่นอนครับ
อ่า
เราต้องการ3คะแนนอยู่แล้ว เพื่ออันดับได้ขยับขึ้นไปอีกข้างบน แล้วก็ได้จี้ข้างบนด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามโฟกัสกับทีมตัวเองครับ แล้วก็ศึกษาคู่แข่งให้ดีที่สุด แล้วก็เล่นไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ
ครับผมเป้าหมายก็คือ3 คะแนน
3 คะแนนแน่นอนใช่ครับ
อืมนะครับเชิญชวนกองเชียร์นะครับเป็นกลางสัปดาห์ครับเท่หลายคนอาจจะทำงาน
พรุ่งนี้ถ้าใครว่างหรือว่าเลิกงานก็เราเตะต้องทุ่มหนึ่งก็อยากให้ทุกคนเดินทาง
อืม
มาเชียร์พวกเรานะครับ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราทำเต็มที่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเกมไหนหรือว่าเราเล่นในบ้านเงี้ยความแข็งแกร่งของเราคือเสียงเชียร์แล้วก็แฟนบอลที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดก็อยากจะเชิญชวน ถ้าใครว่างหรือว่าไม่ว่างก็อาจจะชมถ่ายทอดสดได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาเชียร์ที่สนามมากกว่า เพราะว่า อรรถรสและบรรยากาศของการเชียร์มันเป็นสิ่งสำคัญของ ช่วยเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลของเราครับ